ดูรถใหม่กับ carsideteam วันนี้เราอยู่กันกับ All New Alphard และ Vellfire ครับ เราสรุปข้อมูลความเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้าง เราสรุปให้แล้วครับ ภายนอกดีไซน์ใหม่หมดครับ เพราะว่า All New Alphard และ Vellfire นั้นถูกสร้างบนพื้นฐาน TNGA จะใช้ขุมพลัง 2.5 Hybrid ครับ Dynamic Force พละกำลังรวมจะอยู่ที่ 250 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ eCVT ครับ ส่วนภายในหรูหรามากขึ้นครับ คอนโซลหน้ามาพร้อมจอเครื่องเสียงขนาด 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สาย จอมาตรวัดขนาด 12 นิ้ว พวงมาลัยปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง ทุกรุ่นจะเป็น Captain Seat แต่ว่าในตัวท็อปสุดจะมาพร้อม Executive Lounge ที่สามารถปรับแต่งทั้งตำแหน่งเบาะได้ ทุกรุ่นย่อยมีแท็บเล็ตครับ ที่คุณสามารถสั่งการได้ทั้งไฟ Ambient Light เครื่องปรับอากาศ และเบาะนั่งที่สามารถสั่งการได้ทั้งการปรับตำแหน่งและระบบนวดด้วยสำหรับ All New Alphard และ Vellfire นะครับ มีให้เลือก 3 รุ่นย่อยนะครับ ใครสนใจไปดูคันจริงกันได้ที่ Alive Space ไปดูคันจริงกันได้นะครับ